สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกๆท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่โลกของนิยายเสียงสุดเข้มข้นกับ KENNOVELS STUDIO หากคุณเป็นคนรักนิยายแนวแฟนตาซีผจญภัยดราม่าความรักสืบสวนหรือข้ามมิติเราขอนำเสนอนิยายเสียงที่ให้คุณได้ดื่มด่ำกับเนื้อเรื่องเสมือนหลุดเข้าไปในโลกของตัวละครจริงๆของโลก นิยาย อย่าลืม กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ๆ และเรื่องใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆ และนำเสนอเรื่องราวสุดเข้มข้นให้คุณได้รับฟังกันต่อไปขอขอบคุณทุกๆกำลังใจและกดติดตามช่องของเรา เชิญรับฟังกันได้เลยค่ะ
เกริ่นนำตอนที่ 69-72 หลังพิธีในท้องพระโรงที่ทั้งองค์ฮ่องเต้และองค์รัชทายาทมีรับสั่งมอบภารกิจสำคัญแก่เหล่าผู้กล้า หน่วยมังกรเงาหลงอยู่นำโดยเซียวหมิง ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งกองกำลังพิเศษหน่วยมังกรจักรพรรดิพร้อมรับภารกิจลับในการเดินทางลงใต้ เพื่อเสริมแนวหน้ากับแม่ทัพไบหาน ผู้เป็นยอดขุนศึกแห่งแคว้นไบ และยังเป็นพี่ชายของหลิงเอ๋อหนึ่งในสมาชิกคนสำคัญของหน่วย ระหว่างที่แม่ทัพไบหานรับราชองค์การเคลื่อนพล 3,000 นายลงใต้ 3 วันให้หลัง งานเลี้ยงฉลองรับขวัญองค์รัชทายาทและต้อนรับเซียวหมิงและเหล่าผู้กล้า บรรยากาศในงานเลี้ยงกลับกลายเป็นเวทีการประลอง เมื่อแม่ทัพบวยหลงซุน จากฝ่ายของท่านอ๋องหลี่หลิงหยาง ออกมาท้าสู้กับเซียวหมิง เพื่อหวังจะหักหน้าองค์รัชทายาททั้งสองใช้พลังภายในและยุทธวิชาอย่างถึงที่สุด เซียวหมิงและเหวยหลงซุนปะทะกันอย่างรุนแรง จนทั่วทั้งงานเลี้ยงสั่นสะเทือน ก่อนที่องค์รัชทายาทจะสั่งให้หยุดการประลอง ตอนที่ 73 รุ่งเช้าหลังงานเลี้ยง เซียวหมิงในฐานะผู้บัญชาการสูงสุดของกองกำลังพิเศษหน่วยมังกรจักรพรรดิได้ประกาศเปิดการคัดเลือกนักรบและแม่ทัพ จากทั้ง 9 แคว้นทั่วแผ่นดิน สนามคัดเลือกถูกจัดขึ้น ณ ลานยุทธศาสตร์หลวง เบื้องหน้าองค์ฮ่องเต้ องค์รัชทายาทและขุนนางสำคัญ เซียวหมิงกล่าวอย่างองอาจ ข้าขอเชิญชวนนักรบผู้กล้าทั้งหลาย ผู้มีจิตใจภักดีต่อแผ่นดิน มาร่วมกองทัพมังกรจักรพรรดิผู้ที่มีจิตวิญญาณแห่งนักรบ มีคุณธรรม และรักแผ่นดินถิ่นเกิด จงมาร่วมกับเราเพื่อกอบกู้บ้านเมือง หลิงเอ๋อซึ่งยืนอยู่ข้างๆ ได้กล่าวเสริมขึ้น เธอเองได้รับมอบหมายให้เป็นผู้คัดกรองทหารใหม่ ผู้ใดมีฝีมือ รักชาติบ้านเมืองจงก้าวออกมา เหล่าผู้กล้าทั่วแผ่นดินทยอยมารายงานตัวและลงชื่อ บางคนเป็นขุนพลเก่าในสนามรบ บางคนเป็นศิษย์ยอดฝีมือจากสำนักต่างๆ หลังจากผ่านการทดสอบทั้งร่างกาย ความแข็งแกร่ง และการตรวจสอบประวัติความเป็นมาทั้งหมดแล้ว ในที่สุดก็ได้ทหารทั้งหมด 8 กองพล ที่มาจากหลากหลายพื้นเพ แต่ล้วนเป็นยอดคนที่เปี่ยมด้วยความสามารถและคุณธรรมและรักชาติ
ตอนที่ 74 หน่วยมังกรจักรพรรดิ Imperial Dragon Corps
อรุณแห่งวันใหม่ แสงแดดแรกสาดลงเหนือสนามฝึกทหารหลวง เสียงกรองศึกดังสะท้อนก้องทั่วหล้า ก้องกังวานเสมือนเสียงคำรามของมังกร ธงผืนใหญ่สีทองแดงดำปักเด่นกลางลานฝึก บนธงนั้นมีสัญลักษณ์มังกรจักรพรรดิที่เปล่งประกายสีทองสะท้อนแสงยามเช้า เหล่าทหารหลายแสนนายยืนเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ เครื่องเกราะเงาวาววับ เสียงเหล็กกระทบกันเป็นจังหวะดังกับการเต้นของหัวใจ เซียวหมิงในชุดเกราะมังกรสีดำทอง ก้าวออกมาท่ามกลางสายตาของเหล่าขุนนางและแม่ทัพทั้งสี่เหล่าทัพ เบื้องหลังเขาคือศิษย์ร่วมสำนักหลงอยู่ทั้ง 16 คน ยืนเรียงแถวอย่างสง่างาม แต่ละคนคือยอดฝีมือที่ผ่านศึกและเปลวไฟแห่งความตายมาแล้ว องค์ฮ่องเต้และองค์รัชทายาทเสด็จมาประทับบนแท่นพิธี ขันทีเฉินอู้หยือยืนประกาศเสียงกังวานก้อง บัดนี้พิธีจัดตั้งกองกำลังพิเศษ หน่วยมังกรจักรพรรดิได้ถือกำเนิดแล้ว เสียงกรองศึกดังขึ้นเป็นระลอกก่อนจะเงียบลง เซียวหมิงคุกเข่าลงทำความเคารพเบื้องหน้าบัลลังก์พร้อมกล่าว ขอรับราชโองการ ขอบพระทัยฝ่าบาทที่ทรงพระราชทานเกียรติยศอันยิ่งใหญ่แก่ข้าและสหาย ข้าขอสาบานจะใช้ชีวิตนี้ รับใช้แผ่นดินและปกป้องราษฎรจนสิ้นลมหายใจ องค์ฮ่องเต้พยักพระพักตร์ตรัสด้วยพระสุรเสียงเปี่ยมอำนาจ เจ้าทั้งหลายคือมังกรแห่งแผ่นดิน คือโล่แห่งราษฎร จงนำพากองกำลังนี้ให้รุ่งโรจน์ปราบศัตรูที่กล้ำกรายชายแดน และกำจัดเงามืดแห่งลัทธิชั่วให้สิ้น เสียงกรองศึกดังก้องอีกครั้ง เซียวหมิงลุกขึ้นและยกมือตะโกน หน่วยมังกรจักรพรรดิเตรียมพร้อมแปรขบวน เสียงตะโกนรับคำสั่งดังสะท้อนก้องฟ้าธงทั้ง8ผืนค่อยๆปรากฏขึ้นกลางสนาม แต่ละกองพลที่ถือกำเนิดอย่างสง่างาม
นี่คือ 8 หน่วยมังกรจักรพรรดิ Imperial Dragon Corps มีหน่วยอะไรกันบ้างมาดูกัน หน่วยมังกรจักรพรรดิเกราะเพชร Diamond Dragon Division กองพลที่ 1 ทำหน้าที่ป้องกันแนวหน้าสร้างค่ายกลและป้อมปราการเหล็ก ลักษณะแนวป้องกันแข็งแกร่งใช้ค่ายกล พลังภายในและยุทธวิธีคุมสนาม มีเกราะที่แข็งแกร่งและเกราะหนา ผู้นำกองได้แก่เซียวจาง ฉายา จอมค่ายกลมังกรเงา เชี่ยวชาญค่ายกลรุกและรับอีกคนคือ กวนซิง ฉายา มือทองครองพิภพ เชี่ยวชาญพลังหมัดทำลายล้าง ใช้แรงกายแทนอาวุธ ร่างกายแข็งดังเหล็ก และยังมีจูหลิง ฉายา เทพีนิรันดร์อุดม ผู้ชำนาญการใช้เวทยันต์ศักดิ์สิทธิ์ เสริมพลังป้องกันให้ทั้งหน่วยได้เป็นอย่างดี ขบวนรบของพวกเขาเหมือนกำแพงเหล็กเคลื่อนที่ แกร่งจนไม่มีสิ่งใดทะลวงผ่านได้ ต่อไปคือหน่วยมังกรจักรพรรดิเงาทมิฬ Shadow Dragon Division กองพลที่ 2 ทำหน้าที่ลอบสังหาร ข่าวกรอง ต่อต้านสายลับ ลักษณะการที่ 4 หน่วยมังกรจักรพรรดิเหินเวหา Sky Dragon Wing ทำหน้าที่ลาดตระเวนทางอากาศสนับสนุนจากเบื้องบน ควบคุมสัตว์วิญญาณที่บินได้ ผู้นำกองคือ หลานเย่ ฉายา เทพกระเรียนจันทา ขี่กระเรียนขาวบินเหนือฟ้า ควบคุมกระเรียนวิญญาณขาว และยังมี ลิงเอ๋อ ฉายา เทพีอัคนีวิหกเหมัน ครอบครองอัคนีวิหกเทียนวา เปลวเพลิงสีทองสว่างทั่วฟ้า ผู้นำกองคือ หลี่มู่ ฉายา เทพธนูลมมรกต เทพธนูแห่งลมและพลังปราณสีเขียว อีกคนคือ ซ่งหมิง ฉายา พญามังกรทารา ควบคุมธาตุน้ำและหมอกทารา ใช้ประกอบการยิงและบทขยี้ข้าศึกเป็นวงกว้าง กองทัพของพวกเขาเป็นพายุฝนมรณะ ไฟ ลม และน้ำ หลอมรวมกันเป็นอาวุธหายนะ ต่อไปคือ กองพลที่ 6 คือหน่วยมังกรจักรพรรดิเกราะเหล็กทะลวงศึก Iron Dragon Vanguard ทำหน้าที่หลัก เป็นแนวรบจู่โจมหนัก เข้าประทะโดยตรง พังแนวป้องกันของฝ่ายตรงข้าม ผู้นำกองพลคือ จางไห่ ฉายา ยอดยุทธทวนพยัคฆ์มือทวนขั้นสุดยอด พลังภายในมั่นคงดังขุนเขา อีกคนคือเจ้าเหวิน รองผู้นำหน่วย เป็นหน่วยรบทางบก กองพลที่ 8 เป็นหน่วยมังกรจักรพรรดิเงาทอง Golden Shadow Command ทำหน้าที่หลัก คือ บัญชาการรบพิเศษ ประสานทุกหน่วย ลุยศึกผ่าวงล้อม เป็นหน่วยรบพิเศษที่แข็งแกร่งที่สุด ผู้นำกองพลคือ เซียวหมิง ฉายา ขุนพลผู้พิทักษ์แผ่นดิน ผู้นำสูงสุดของหน่วยมังกรจักรพรรดิผู้ครองพลัง
ตอนที่ 75 มังกรจักรพรรดิเคลื่อนพล 6 เดือนผ่านไปดังสายลม เสียงฝึกกระบี่ เสียงเกราะกระทบโลก และเสียงคำรามของม้าศึก ดังก้องทั่วค่ายฝึกกลางหุบเขาเมคาเหนือ แสงอาทิตย์ยามรุ่งสางสะท้อนกับชุดเกราะสีดำ ทองของเหล่าทหารนับแสน ภายใต้ธงใหญ่ปักตรา มังกรจักรพรรดิสัญลักษณ์แห่งอำนาจใหม่ของแผ่นดิน เซียวหมิงยืนอยู่บนแท่นสูงสุดกลางลานฝึกขนาดมหึมา เบื้องหน้าเขา คือกองพลทั้ง 8 แห่งหน่วยมังกรจักรพรรดิซึ่งผ่านการฝึกอย่างหฤโหด และเข้มงวดที่สุดในประวัติศาสตร์ราชวงศ์ เสียงกลองศึกดังเป็นจังหวะและหนักแน่น แต่ละหน่วยยืนเรียงแถวอย่างสง่างาม พร้อมการเคลื่อนไหวที่แม่นยำ ราวกับจักรกลแห่งสงคราม เซียวหมิงยืนบนหอคอยบัญชาการ แสงอาทิตย์ยามเช้าสาดส่องลงบนเกราะดำขลับของเขา เสียงธงมังกรจักรพรรดิโบกสะบัดไปมาตามแรงลม เขาเอ่ยด้วยน้ำเสียงมุ่งมั่นดุดัน เสียงนั้นดังก้องทั่วหุบเขา พวกเจ้าคือกำลังของแผ่นดินนี้ จงจำไว้ว่า เราไม่ใช่เป็นเพียงทหาร แต่เราคือโล่และคมดาบของประชา วันนี้เราจะออกเดินทางลงใต้ เพื่อไปช่วยเหลือชายแดนทางใต้ และเราจะขจัดเงามืดแห่งลัทธิเงาให้หมดสิ้น จงสาบานต่อฟ้าว่าจะไม่หวนกลับมา จนกว่าศัตรูจะถูกบดขยี้ให้หมดสิ้นไปจากแผ่นดินนี้ เสียงคำรามของทหารทั้งกองพลตอบสนองทันที มังกรจักรพรรดิพิทักษ์แผ่นดิน เสียงกรองศึกดังสนั่น ดังฟ้าร้องสะท้อนกังวาน สิ้นเสียงกองทัพม้าเกราะดำเคลื่อนออกจากค่าย พร้อมธงมังกรสะบัดเหนือหัว เหล่านักรบกว่าแสนนายตะโกนประสานเสียง ราวกับคลื่นพลังแห่งยุคใหม่ที่กำลังเริ่มต้น เบื้องหลัง องค์รัชทายาททอดพระเนตรด้วยรอยยิ้มอันภาคภูมิใจ ขณะที่ในเงามืดนั้น ท่านอ๋องหลี่หลิงหยาง ยกมุมปากขึ้นช้าๆบ่นพึมพำกองกำลังมังกรจักรพรรดิงั้นหรือ ข้าจะดูซิว่า มังกรตัวนี้จะบินได้สูงเพียงใด ก่อนที่เงาของข้าจะบดมันให้ดับสิ้น แสงแห่งรุ่งอรุณถูกกลืนด้วยเงาแห่งพายุสงครามที่กำลังใกล้เข้ามา การเดินทางของมังกรแห่งแผ่นดิน ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว โปรดติดตามตอนต่อไป